ก็สวัสดีครับมาพบกับ Gold and Glory อีกแล้วนะครับผม วันนี้ ก็จะเล่นอ่า <laughs> โอเค เล่นตัวนักบวชนะครับผม ที่จริงเล่นไปแล้วบ้างนิดหน่อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ใน เป็นแบบรวดเร็วกันแล้วกันนะครับ เพราะเล่นตาหนึ่งวันนาน โอเค โอ้ขายของได้ละ ไปก่อน ครั้งตัวนี้ ก็จะนิดหน่อยครับผม โอเค มีภารกิจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ขอดูก่อนนะครับ พ่อค้าตัวที่ใช้ เล่นการแข่งขัน ก็คือรักษาสินะตอนนี้ เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้ไม่ <laughs> เอ่อ น่าจะยังไม่นั้นสินะ โอเค งั้นก็เริ่มเลยด้วยกัน หรือกดรับ quest ได้ยัง ไม่รู้ <laughs> รอค้นหาห้อง เดี๋ยวก็เช็คนิดนึง รับ quest มาหรือยัง เล่นโดยใช้ ก็ปกติก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มทีม อ่า เล่นเดี่ยวก่อน โอเค มาแล้ว <coughs> ถ้าเจอคนก็ตีคน เกมนี้ง่ายมาก แต่ถ้าเจอเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทีมต้องเล่นแบบทีมเท่านั้นนะนะ เอาละ มา นักบวชผู้ใช้ดาบ ดาบ อ่า ธรรมดา กับ หนังสือ เขียว ที่ซื้อมาเล่มละยี่สิบสามบาท ในแลกเหรียญ <laughs> ซึ่งในโปรคาร์รู้สึกว่าแพงกว่า โอเค เอาละ อ่า จุดนี้ จุดสอย อ่า ถ้าเป็นนักธนูสอยได้ แสดงว่าถ้าไม่ใช่นักธนูสอยไม่ได้สินะ งั้นสอยตัวด้านนอกก็แล้วกัน โอ้โห ไม่ถูก ก็สอยได้อยู่ โอเค มา มีตะกร้าเก็บไปก่อน ใส่กับพ่อค้านี่แหละ มาเรียกรวมตัว อ๋อโดดโดดโดด ยิว โอเค ทีเดียว โอ้ มีด แต่ใช้ไม่ค่อยทัน อืม มีดอีกแล้ว โอเค หวังว่าจะได้ใช้นะ ยู อ๋อ เริ่มแล้ว เควสฮิวตัวเอง มา โอเค แต่บนบัลลังก์นั้นของดีอยู่นะ น่าไปเก็บอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าได้ของ มงกุฎนั้นอีกหรือเปล่า ของแพงเลย ไหนลองเช็คดูหน่อยที่บัลลังก์อยู่ใกล้ๆหรือเปล่า บัลลังก์อยู่ใกล้ๆลองไปดู ไปเลยดีกว่า โอ้ เสียงฝีเท้า เอาละ มาอยู่ด้านล่าง ไม่เป็นไร เราลองหาก่อนว่ามีอยู่เปล่า ยังไม่มีใครเปิดโอเค อู้ โอ้มาดูกันหน่อยมีของแพงไหม โอ้รอบนี้ไม่มี รอบที่แล้วฟุกนะ ฟุกได้ของทอง โอ้แต่สีฟ้าก็ดี ขายได้แพงอยู่ ถึงแพงนิดหน่อยแต่ไม่ได้แพงมาก ตรงนี้ก็สอยมอนสักนิดหน่อย แล้วก็แผนที่ก็ออกได้เลย อยู่แถวนี้ไปสักพักกันแล้วกัน อู้ยิงธนู เรียบร้อย ตัวนั้นอ่าให้รอดอยู่ไหม รอดอยู่ ถ้าใช้กระแสคลื่นจะถูกหรือเปล่าไม่ถูก อืม โอ้แต่ถูกตัวระเบิดอ่ะ ก็ดี โอ้โหคนทุกค้อน ค้อนฟ้า อันนั้นมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย ไม่แล้วนะ งั้นก็ไป อุ้ย โอ้ ตัวนี้มีดาบ เอาละศัตรูมาละ ถอยเลย ถอยก่อน โดดขึ้น มาแล้วสินะ นักบวชเหมือนกัน เตะ เจอเวทมนต์ ยิงถอย โอ้โอ้ย อุ้ม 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 โอเค เรียบร้อย หยิบมา ของฮิว <laughs> แล้วก็รักษาตัวเอง อืม เอ่อ โรงนั้นถูกเปิดไปแล้ว พอบอสออกมาเดินเล่นแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ถูกเปิด โอเค เก็บของไปขาย ของเขียวของฟ้า อ่า พวกนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ส่งเท่าไหร่ โอ้ อยากลองฆ่าบอสดู โอ้โอ้โดน ก็จะได้รักษา โอ้ ไม่ได้ละ ถอยเลยถอยยาว ถอยยาวแบบนี้ โอ้ เปิดแล้วนี่ นึกว่ายังไม่เปิด <laughs> มาละ โอ้ สิ ถอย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  โอ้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  โอ้ โอ้ขอบใจ โดน damage บอสไปเยอะน่าใช่ใช่ หรือเปล่า เรียบร้อย บอสถูกจัดการ โอเค เรียบร้อย ไหนดูหน่อยมีของอะไรไหม ขอยารักษาก็ได้ อ่ะมีแต่เหรียญโอเค เหรียญก็เหรียญ ขอทำ quest heal ก่อน แต่อีกนานเลยนะนั่นน่ะ โอ้ มีมอน เป็น mimic เหรอ งั้นเจ้า แสงนักบวช <laughs> หยิบมา อ่ะหยิบมา ฮิว หรือโดนแสงนักบวชเมื่อกี้เลย ปุ๊บ โอ้ย ดาบยาว เอ่อ ตรงไหนนะ ด้านล่างเหรอ อยู่นั่นไง ถึงสุดท้าย ที่จริงแล้วมีไอ้มงคลนะ โอ้ดาบยาว quest สำเร็จกำจัด monster ขั้นสูง อ่า เราก็เดินทางสำเร็จ ไม่มีใครให้ซองแสดงออกกันหมดแล้วสินะ เก็บได้ไหม โอ้โห พื้นที่ก็ดังเต็ม ภารกิจ สำเร็จ ดึงเหรียญทองออกมา สองพัน เหรียญ โอเค ของที่ขาย กลับมา มีชิ้นไหนที่ดรอปมาอีก อ๋อ ม้วนนั้นสินะ ม้วนนี้ ไปยังคลัง แล้วก็เอาไปใส่ในคลังสมบัติ แต่เมื่อ โอ้ ได้ระยะเวลาบัฟด้วยเหรอ อันนี้ได้โชค แล้วมงกุฎเมื่อกี้ล่ะ มงกุฎได้การลด damage โจมตีจากกระสุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ แสดงว่าต้องหาของมาใส่ใช่ไหม โอเค อ่า นี่ต้องใช้เงินละ ใช่ ต้องใช้เงินในการอัพละ มีอยู่ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า งั้นก็ขายของที่ได้มาเมื่อกี้ เก็บเข้าไปในคลัง เต็ม ไปยังคลัง แนวตั้งไม่ได้ โอเค ขาย อันนี้ขายก็ขายเถอะ <laughs> โอเค น่าจะต้องเล่นพระอีกสักพักแล้วสินะ โอเค เรียบร้อย มีอะไรบ้าง มีวิสา วิสาที่ยังไม่ได้อัพเลย เส้นทาง โจร ก็ยังไม่สุดนะ พิษร้ายแรงที่เคยเจอ อัพไปถึงพิษก่อนแล้วแล้วกัน โอ้ อันนี้ก็น่าเอานะ แต่ว่าหมดละ <laughs> Plague Doctor ยังไม่เคยลองเล่น สายนี้ใช้เงินในการอัพ <laughs> แล้วเพราะว่าสกิลหมดละ สามอัน นักธนูอัพเกือบเต็ม ส่วนนักรบ อีกสี่ ใช้เงินในการอัพแล้วเหมือนกัน อืม โอเคครับ งั้นไปรับชมสิ่งที่ผมเล่นไว้ เมื่อตะกี้กันแล้วกันนะครับ โอเค ไปรับชมกันเลย เอาละครับ เมื่อกี้ผมก็ทำเร่งเวลาไปนิดหน่อย <laughs> เพราะมันนานจริงๆ โอเค งั้นถ้าใครชอบก็กดถูกใจกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ส่วนผมเล่นชื่อนี้ละ <laughs> ใช้ชื่อ โอเค แล้วเจอกันใหม่ ในวันไหนดี <laughs> ก็แล้วแต่ โอเคครับ บายครับผม